วัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ คุณแม่นะคะก็ได้เผลอหลับไปตอน เย็นนะคะ งีบหนึ่งนะคะ เพราะว่ารู้สึกตัวร้อนนะคะ เออนะคะ เกิดจากการที่ <laughs> คุณแม่ตากฝนนะทุกคนดูดิแบบไม่ค่อยแข็งแรงเลยอะนะคะ อืมเนาะก็คุณพ่อก็ให้กินยาฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็หลับเลยค่ะ หลับพักผ่อนนะคะ อืม ก็เพิ่งตื่นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราสองคนตายายก็กำลังจะทำการกางมุ้งค่ะทุกคน อ่า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะกางมุ้งเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ได้มุ้งมานะคะ โอเค คือดีมากเลยทุกคนเรากำลังจะมีมุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ ไม่อย่าเพิ่งทำ
เรากำลังจะมีมุ้ง เรากำลังจะมีมุ้งมุ้งมุ้ง <laughs> ย้อนยุคมากๆเลยค่ะ นี่ ใครนะคะที่แบบว่า ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมเลือนกับบรรยากาศนะคะ ในวัยเด็กของเรานะคะ ที่เรานอนมุ้งนะคะ วันนี้คุณแม่นะคะ จะพาทุกคนแบบว่ามา เขาเรียกว่าอะไรมา ย้อนเวลานะคะ ย้อนเวลาย้อนวัยนะคะ โดยการแบบกางมุ้งนอนนะคะ เออเนาะทุกคนจะรู้สึกไปด้วยใช่ไหม เออ มุ้งที่เราซื้อมานะคะ ไม่ใหญ่นะคะทุกคน
เพราะว่าถ้าใหญ่อ่ะมันจะมันจะเหน็บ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 ใต้ที่นอนไม่ได้
ใช่ค่ะ เราใช้ไปพลางๆก่อนนะคะทุกคน เออ ไฟมันเป็นยังไง ทุกคนเห็นโอเคไหมเออเนาะอย่างเงี้ยมันได้หน่อย คือจะบอกว่า เออเรานอนแบบเนี้ยแต่ก่อนเพราะว่าช่วงเนี้ยน้ำมันท่วมใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้ยุงมันเยอะ เออเนาะ
เราจะเอาเหน็บที่นอนเลยแม่
ทุกคนน่ารัก
อ่า
น่ารักน่ารัก
<laughs> ถ้าผืนใหญ่อ่ะมันจะกว้างเกินไป
เออ จริงๆอ่ะนะคะ ป้าเขาแบบนำเสนอแบบแบบหลายแบบ ขนาดมากอ่ะทุกคน เออ มีตั้งแต่แบบขนาดเตียงแบบกี่ฟุตอะพ่อ
หกฟุต
หกฟุตนะคะ แล้วก็มีแบบสีชมพูสีม่วงนะคะ แล้วก็สีขาวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อมุ้งแบบนี้ค่ะ มุ้งแบบเนี้ยคุณแม่จำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะนะคะ เราก็นอนแบบนี้ทุกคน เออเนาะ คุณแม่ก็เลยเอาแบบนี้ แล้วก็เอาแบบขนาดเล็กสุดเลยอะไรเงี้ย คือเข้ากับเตียงของเราเลยเงี้ย แต่ปัญหาคือตอนเนี้ยขันห้าจะเข้าที่นอน นอนกับเราได้ไงพ่อเนี่ย
ได้สิ ได้สิ
อุ้ยพอดีเลยอ่ะ น่ารักทุกคน
ทำไมไม่ ทำไมจะไม่ได้ลูกชายพ่อนอนกับพ่อตลอด
คือดีมากเลย
นั่นนี่ไป
อืม เลิศ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่ง ให้ท่านผู้ชมดูมุมนี้บ้าง
พ่อไม่โดนยุงกัดละมันชอบกัดหัวล้าน จริงไหม มันจะกัดหัวล้านพ่อ
เนี่ย
เข้าใจเปล่า
โอ้โห เดี๋ยวขันห้าขันห้าทักทาย เอฟ ซี ก่อน กอดขันห้ากัน ไม่เอาไม่กัดแม่ไม่เจ็บมะเมาเจ็บจังเลยค่ะ มะเมาเจ็บ อุ้ย กัดทำไมน่ะ นิ่ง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 
เยี่ยมเลยแม่เยี่ยมเลยเราสามารถเหน็บได้
นิ่ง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  นี่โอเคไปขันห้าไป เดี๋ยว อ๋อทางเข้ามันอยู่ตรงนู้น
ฮะ
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นแฉกอ่ะ
เอาเหรอ
เออพ่อใส่กลับด้าน
ได้อีกแล้ว ทำไมแม่ไม่บอก
ท่านผู้ชมก็คือว่า คือหนูก็จำไม่ได้แล้วไงพ่อคือคุณพ่อนะคะเขามัดมุมอ่ะกลับด้านค่ะ มุมฝั่งนู้นอ่ะมันจะเป็นมุมคล้ายๆแบบผ้าม่านอ่ะทุกคนเคยเห็นม่านแบบฮ่องเต้ไหมเออเข้าไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องกลับกลับด้านนิดนึง
ก็จะกางมุ้งให้ก่อนยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ย
เออ
ก็ จำไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยได้กางมุ้ง
เออ
ทีนี้พวกเจ้ากัดหัวล้านข้าไม่ได้แล้ว แม่แม่ปล่อยก่อนแม่ไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวยุ่ง มันจะงง
คุณพ่อเขาไม่ให้คุณแม่ช่วยนะคะเขาบอกว่ามันจะยุ่ง
มันจะงง
เนี่ยฝั่งนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบผ้าม่านห้องแบบม่าน ม่านเข้าห้องบรรทมห้องเต้อะค่ะ เออ
เกงก็จะหลุด
พอดีเป๊ะเลยอะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่ วางก่อน พอมีที่เดิมของเขาอยู่
อืม
หืม
อุ้ยดี
ใส่
พ่อ
ครับ
ดีจังเลยอะพ่อจ๋า โอ้โห ท่านผู้ชมมันดีมากเลยอ่ะ เราเอาซุกใต้ที่นอนแบบนี้เลยนะพ่อ
ใช่เอาซุกใต้เลยแม่
ใช่ งูก็ไม่เข้ามา
แต่ถ้ามันใหญ่ไปเนี่ยมันจะ กวง
ใช่ นี่ โอ้โห
พอดีเลยแม่เรานอนสองคน
ใช่ ยุงไม่เข้าแน่นอนนะผู้ชมเอ๋ยนี่ คือดีงามมากเลยตึงเปรี้ยโอ้โห เดี๋ยวไล่ยัด
ต้องยัดใต้ที่นอนเลย
ยัดยัดตรง ใช่ใช่
อืม อ่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย อ่ะพอหนึ่งสองสามพอยกนะ เออ
พอดีเลยแม่เนี่ย
นี่ ทุกคนตรงนี้มันจะเป็นม่านห้องเต้ นี่พ่อถือถือให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ครับ เนี่ย
ท่านผู้ชมนี่มันเป็นคล้ายๆแบบม่านห้องเต้ เดี๋ยวแบบว่า ฮ่องเต้กับพระมเหสีนะคะ จะเข้าไปนอนบรรทมนะคะ ก็เปิดม่านเข้าไปแบบนี้ สมมุติว่าเอาอะไรมาเหน็บตรงนี้ได้ไหมพ่อ เออท่านผู้ชมดูดิ เนี่ย แต่ว่าเราต้องปิดเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะคะ ยุงมันเยอะนะคะ เราต้องปิด แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราตื่นมาตอนเช้าใช่ไหมคะ เราก็เปิดอย่างนี้ เวลาเราจะนอนเราก็ไล่ยุงสักนิดนึงนี่นะคะ เห็นไหม เฮ้ยคือดีอ่ะ เนี่ย พ่อ
ครับ
ไม่มียุงแล้วพ่อ
ยุงไม่กัดหัวล้านแล้ว
ใช่พ่อมาอยู่ตรงนี้หน่อยเร็ว เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห นี่นะคะ ชีวิตของเราสองคนตายายนะคะ เป็นชีวิตจริงนะคะ เป็น สิ่งที่เราปรารถนานะคะ ในบั้นปลายชีวิตจริงๆนะคะ ที่เราอยากจะมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ แบบสมถะตามที่เป็นความฝันของคุณแม่เองนะคะ คุณแม่มีความฝันตั้งแต่วัยเด็กนะคะ ว่าช่วงหนึ่งของชีวิตเสร็จปุ๊บบั้นปลายของชีวิตก็อยากจะมาใช้ชีวิตธรรมถะเพื่อเตรียมความพร้อมไปเดินไปสู่หนทางของอิสรภาพนะคะ ทางจิตวิญญาณอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งบางอย่างมันก็ต้องฝึกฝนนิดนึงทุกคนเนาะ เราก็ต้อง พิจารณาไปนะคะ แต่ช่างเถอะนะคะ ก็พูดไปมัน บาง
มันยาว
บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจทุกคน ให้คุณแม่แบบรู้ของคุณแม่คนเดียวแล้วกันเนาะ เออ นี่เป็นไงคะ ไม่ยุงไม่กัดแล้วนะพ่อมาใกล้ๆหน่อยค่ะ
ครับยุงไม่กัดหัวล้านนะครับตัว
นี่โอเค
เพราะบางทีคุณเวลาคุณพ่อนอนคุณพ่อโกนหัวใช่ไหมครับ
อืม
ตรงนี้ลมเป่าทีนี้มันฉลาดนะยุง
เออ
มันจะไปตรงหัวนู่น ตรงที่ลมไม่เป่ามันแล้วมันก็กัด
<laughs> เออ
เวลาเราสะดุ้งตื่นมาทำไมมันคันจังเลยตรงนี้อย่างเงี้ย
อ่าอ่าโอเคค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราสองคนตายายนะคะ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าอาบน้ำเสร็จนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็สวดมนต์นอนพักผ่อน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากัน
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะคะ ก็คือเราทำอะไรไม่ได้เลยในสวนเนี่ย เพราะว่า เออน้ำมันยังท่วมขังอยู่ แต่รู้สึกว่ามันจะลดนิดนึงแล้วใช่ไหม
สองข้อมือละ
อ่า แต่ว่าต้นมะละกอของคุณพ่อนะคะ
ลงไปสองข้อมือละ
คือแบบว่าเหี่ยวเฉาหมดเลยทุกคน เหลือแต่
ไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วสงสารเนาะ
เหลือแต่บางต้นนะคะ ที่มันพอที่จะเอ่อชุบชีวิตได้อะไรเงี้ย แต่ไม่แน่ก็อาจจะ
อาจจะ
อาจจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้แต่ก็
อาจจะลาก่อยครับ
ใช่แล้วพรุ่งนี้ก็จะถ่ายให้ดูเนาะ
ครับ
อ่านะคะยังไงอุ้ยพ่อดูขันห้า
เข้าไปแล้วอ่ะลูก
เอ้ยเก่ง โอเคค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวค่อย
ครับ
สวดมนต์ ยังไม่กัดแล้วพ่อ ดูดีอ่ะ
ขันห้าชอบเลย
เออ โอ้โห น่ารักจัง
ชายชอบอยู่ไหน
อยู่ใต้เตียงเนี่ยใต้เตียงข้างล่างนั่นน่ะ
ไม่มี
ใช่ไหมก็อยู่แถวนี้แหละ เขาแปลกใจกับมุ้งใหม่
เออนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปได้ยังไงอ่ะเข้าไปนอนในมุ้งอ่ะได้ไงเข้าไปตอนไหนอ่ะ
พ่อตามหา
เออ พ่อตอนแรกก็กังวลว่าเอ๊ะเขาจะเข้าไปนอนกับเราได้ยังไงแต่ปรากฏว่าขันห้าเข้ามุ้งได้ค่ะท่านผู้ชม
ใช่ ลูกอ่ะพ่อหาลูกอ่ะ
เออ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าเขานอนยังไงหลับสนิทเลยเมื่อกี้อ่าพ่อเปิดเปิดนี่ ท่านผู้ชมดูดิเขานอนตรงปลายเท้าอ่ะ
เขาไม่เคยนอนบนหัวนะเขาจะนอนแต่ปลายเท้าอย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่ดูดิเขาแล้วเขาเข้ามาตรงไหนอะพ่อ
เขาเป็นเด็กดีมากเขาฉลาด พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> เก่งมากเลย ปรับตัวได้เก่งมาก
ฉลาดอ่ะ ฉลาดจังเลยลูกอ่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมพ่อเธอไปฝั่งนู้นเดี๋ยวหนูจะ ไอ้ฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะสองคนตายายจะสวดมนต์นอนแล้วนะคะ พร้อมกับขันห้านะคะ อยู่ปลายเท้าแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่นอนของเราสองคนตายาย
รู้ด้วยเหรอครับว่ามันนอนกับพ่อกับแม่ตรงไหนเอ้ย
ใช่ นะคะท่านผู้ชมสวดมนต์ก่อนนะคะ
สวดมนต์กับพ่อไหม
ลูกสาวมายังไงลูก มา นิดนึง สาธุสมา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆัง
ดูลูกชายนอน
เออท่านผู้ชมขันห้าหลับแล้วเดี๋ยวให้พ่อไปเอากล้องมาให้ดู
อืม
อ่ะ มาโผล่หน้าหัวมานิดนึงโอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราสองคนตายายนะคะก็ได้สวดมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้เวลาที่จะเราจะต้องพักผ่อนแล้วค่ะด้านนอกตอนนี้นะคะก็มีแต่เสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งมีไหมอึ่งมีไหม
ไม่มีครับมีแต่เสียงเขียดวันนี้
อ่า นะคะอึ่งก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรรับบุญ
เขาน่าจะวางไข่หมดแล้ว
รับบุญกันทั่วหน้าเนาะสัตว์สรรพสัตว์ต่างๆที่อยู่ที่นี่ก็ได้รับบุญได้รับกุศลเนาะ
ครับ
โอเคมาพอเดี๋ยวไปเอากล้องมาถ่าย ขันห้าอีกนิดนึงอ่ะดูดินอนยาวเลยอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูขันห้าแป๊บนึงนะ
อืม เขาน่ารักสุดเลย เขาน่ารักมาก
อ่าพอเข้ามานี่เลย นะ
ฉันจะเอ
นะนะนะ นะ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 เข้ามุ้งเองค่ะคิดถึงจังเลยค่ะ
จะเอลูก ไอล่านี่มันหูตีนอนอ่ะ
นี่เองใช่ ว่าเธอไปนิดนึงจะได้เห็นนะนี่ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหม
อืม
เขาก็นอนปลายเท้าตลอดเนาะไป
ใช่
โอเคท่านผู้ชมดูนี่
อืม
ราตรีสวัสดิ์นะคะท่านผู้ชม ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสน คนจนอย่างเรา
อืม
หมอนก็เก่าที่นอนก็ขาด หลบลิขสิทธิ์ไงโอเคราตรีสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมพอบอกราตรีสวัสดิ์ท่านผู้ชมด้วย
ราตรีสวัสดิ์นะคร
พรุ่งนี้เจอักันใหม่นะคะรักๆทุกคนดูแลตัวเองด้วย
บ ครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะครับ
พ่อ หันไปทางขันห้าด้วย
ตึ้ง
เออเด้อไป
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
มาทางไหนยังงงอยู่